จุดนี้จุดนี้ต่ำสุดของถ้ำแล้ว
ติดพุงป่ะ
ไม่ติด
โอ้ย
นี่บันทึกวิดีโอด้วยนะติดพุงวะเนี่ย
โอ้ยติดแน่พี่ อือหื
โอเคผ่านชุดนี้อยากนั่งก็นั่งอยากนอนก็นอนนะครับผม
อ
อ่าแต่นั่งก็ต้องระวังหัวกันด้วยนะครับหัวใครหัวมันนะครับ
อืมค่ะ
หลบกันเองครับผมเพราะว่าเราเทียบแบบเผชิญภัย
นอนดีกว่านอนสบาย
อ่านอนดีกว่าใช่ไหม จุดด้านหน้าจะเป็นถ้ำค้างคาว ดูไฟเขียวๆแล้วครับผม
โอ้โห ค้างคาวค้างคาว
อ่านี่จะเป็นค้างคาวหนูค้างคาวตัวเล็กๆดูมือในหัวด้วยนะในหัวจะชี้ให้ดูจุดหนึ่งด้วยเพราะว่าบางทีดูไฟไม่ทัน ค้างคาวที่เราเห็นจะเป็นค้างคาวหนูค้างคาวตัวเล็กๆ อันนี้มันต่างกับทำเลขอบๆนิดนึงอันนี้มันจะไม่มีหินแหลมๆแล้วก็ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลง
อืม
แต่อันนี้จะเป็นร่องน้ำในหัวต้องชำนาญจริงๆอะ
อืมเนาะ
เราผ่านถ้ำค้างคาวจุดด้านหน้าจะเป็นหินย้อยเล็กๆจุดแรกหินควันปลาฉลาม
มาดูด้านหน้านะครับ มาจุดนี้นะครับ นี่ครับ
อ๋อเป็นแง่งอยู่
ลักษณะคล้ายๆควันปลานะครับผม
นี่คือ นี่ครับ
ครับผม
อืม
ดูด้านบนนะครับ
อืม
ส่วนด้านบนจะเป็นหัวช้างนะครับผม
อืม
นี่จะเป็นหัวช้าง
มีตาด้วย
อันนี้
<laughs> ใครมาติด
ทำเหรอ
นี่ไม่เกิดจากธรรมชาติเขาเองอ่ะ
ให้ เนาะ
อ่ามันจะปุตรงนี้พอดีเลย รู้สึกว่าเรือมันตะแคงอยู่ด้านขวานะ
มาเถอะมาได้เถอะมาได้โทษที เถอะมาได้ไหม
ยังไม่บอกใครขยับนะบอกว่าแคงตะแคงอยู่ <laughs> จุดด้านหน้าครับผมด้านหน้าจุดนี้เรียกว่าหินย้อยยึกยือหินที่ย้อยลงมาไม่เป็นระเบียบนะครับไม่เป็นระเบียบที่นี้เรียกว่าหินย้อยยึกยือ จุดด้านหน้าเราครับผมด้านขวามือดำๆอันนี้เป็นที่อยู่ของเหล็กไหล
โอ้นี่พี่
ครับผมอันนี้จะเป็นถ้ำเหล็กไหล
โอ้ไม่มีใครเอาออกไปขายเหรอ
เออสมัยก่อนเขาเรียกออกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เรียกเพราะว่าคนที่เรียกได้ต้องมีคาถาอาคมอย่างนี้คนหายากนะที่มีคาถาอาคมอย่างนี้ เพราะว่าเหล็กไหลนี่ถ้าเราดูในในใน ในประวัติอะคนที่เรียกเหล็กไหลส่วนมากจะตาย
อื
อืม
ม โอ้สวยร่อง
จุดด้านขวามือครับผมมองขึ้นไปด้านบนอีกทีหนึ่งจุดนี้จะเป็นหินลายโรมันลายโรมันหรือว่ากระเบื้องโมเสสนะครับลักษณะคล้ายๆกระเบื้อง
อืม
เหมือนกับเรากระเบื้องมาแปะๆเอาไว้ ส่วนด้านบนจะเป็นลายดอกไม้ อันนู้นจะเป็นลายดอกไม้อยู่นิดนึง
ไหนอ่ะ
นู่นครับที่ไฟ
อืม
อ่าไฟเขียวนะอ่
เขียวๆพี่
อ่ะถ่ายถ่ายไว้ก่อนแล้วค่อยไปขยายดู
า อันนั้นก็เปรียบเสมือนช่อดอกไม้เนี่ยจะเป็นก้านขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจะเป็นดอกไม้อยู่
อ๋อ
นี่คือธรรมชาติที่นี่ จุดนี้เออไม่ต้องบอกให้นอนนอนนอนทั้งลำแล้ว ที่ไป
อืมจุดนี้ต้องจริงจะต้องลงมานอนอีกทีใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหคนพายเรือเก่งมาก
จุดนี้เรียกว่าอุโมงค์โรมัน จะเป็นอุโมงค์ที่แคบๆความกว้างของอุโมงค์นี้ขนาดลำเรือ
อืม
และน่าจะเป็นโค้งอักษรห้ามเอาศอกออกนอกเรือนะครับผม เดี๋ยวศอกเราจะหักกัน
อ้าวไม่คนข้างหลังไม่ต้องนอน
นั่งในร่องมัน
<laughs> ค่ะรู้แล้ว
ลงนั่งนั่งในร่องไง
จ้า
แล้วก็ก้มเอา
อืม
คนหน้าก็ไม่ได้นอนเห็นไหมล่ะ
อืม
อ่ะคน
โอ้
อืม
หน้าต้อง
โห
ต้องเอียงตัวเอา
อืม
ลูกเรือเอียงไม่ทันหรอก <laughs> บอกว่าต้องบอกว่าในหัวต้องชำนาญเนี่ย
อืม
น้ำเนี่ยจะเป็นจะเป็นร่องของน้ำถ้าพลาดขึ้นมาไปเกยตื้น เพราะมันเป็นหินหมดข้างล่างเนี่ย
มีน้ำหยด
ถึงเด็กๆมันมันว่องไวกว่าคน กว่ากว่าเรา
อืม
มันหลบทันเราเคยนั่งโดนหัวบ่อย
โอ้ อ๋อเพราะงี้ถ้าน้ำขึ้นเราเข้าไม่ได้เนาะ
ครับผมจุดด้านหน้าครับผมด้านหน้าจุดนี้เรียกว่าหินนมสาว อ่าจะเป็นนมสาวนมยาย แต่อยากนั่งก็นั่งอยากนอนก็นอนเหมือนเดิมนะครับผม
อันอันไหนสาวพี่
สาวแอบอยู่นี่ นี
อ๋ออันนี้สาว
่ <laughs> ต้องแอบไว้ก่อนที่สาวนี่เห็นไหม
ไหนยาย อันไหนยาย
เดี๋ยวเห็นไม่ได้ของสาวๆนี่ ของคุณยายไม่เป็นไรแต่แค่ไม่ไก่ตัวเดียวก็สบายแล้ว เพลงสุรพลบอกแล้วว่ายายหนุ่มถุงกาแฟ
อืม
จุดด้านหน้าก็จะเป็นถ้ำหินย้อย หินย้อยพวกนี้ก็เปรียบเสมือนยังมีชีวิตอยู่นะครับผม เราสังเกตจากปลายหินยังมีหินย้อยลงมาเรื่อยๆ
อันนี้เหล็กไหลยังมีพี่
อันนี้เป็นสายแร่ พวกนี้เสียงก็เป็นแบบแบบเหล็กเลยพวกนี้แล้วก็มองขึ้นไปด้านขวามือด้านบนอีกทีครับจุดนี้เรียกว่ากรงเล็บมังกร
อืม อืม
เขามาติดไฟไว้ด้วย
อ่าสายไฟเดินเข้ามาถึงในนี้เลยครับผม ด้านหน้าจะเป็นหัวใจของมังกรอันนี้จับได้สัมผัสได้นะครับ
นี่เหรอ
ครับผม แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นน้ำตกสายเพชรน้ำตกเล็กๆตัวเนี้ย
ไหนน้ำตกไม่เห็นเลย
อืมนี่ครับ
มันจะเป็นน้ำตกสายเพชรส่วนด้านหน้ามันจะเป็นม่านเพชร
ด้านข้าง
อืม
หินก้อนนี้เปรียบเสมือนโคมไฟห้อยระยะอยู่หน้าม่าน ผมจะบริการถ่ายรูปให้เอ่ออยากถ่ายไหม
พี่ถ่ายไหมข้างหน้าพี่ถ่ายได้
อยาก อ่ะ
ครับพี่
อ่าจุดนี้ถ่ายได้
พี่ถ่ายไหมพี่นั่ง
ถ่ายไหม ถ้าถ่ายลุกขึ้น
หายค่ะว่ายรู้ไม่ขึ้น
เดี๋ยวพี่เราถือนี่แป๊บ
อ่าใช่ตรงนั้นผมผมถือเองอันเนี้ย
หนึ่งสองสาม
อ่า
น้ำหยด น้ำหยดใส่
ตั้งหลัก จะใส่อะไร
นี่ใส่ตัวดิ
ไม่เห็นโดนเลยน้ำมนต์น้ำมนต์
ไปนั่งแถวหน้าครับแถวหน้า อ่าแถวนั้นนะแถวนั้นนะ
ตอนนี้เหรอ
อ่าแถวนั้นนะครับผม อ่าคนนี้ก็ไปด้วย
ไป
โน่นมีไฟสปอตไลท์ส่องให้ด้วยนั่นน่ะ